สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วใน อี พี นี้นั่นเองนะครับกับ สามสามห้า ACADEMY THE Series นั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่หลังจากต่อจากอ่า Indicator แล้วก็กราฟเปล่าการมอง Price Action นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เรามาอยู่ใน อี พี ที่เรื่องเล็กๆนิดนึง เพื่อเป็นการถือกำไรได้ แล้วก็เป็นการที่ทำให้เราลดความเสี่ยงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น อี พี ย่อยออกมานิดนึงนั่นเองนะครับ เป็น อี พี สั้นๆเลยอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในตัวนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าอ่าไอตัวเนี้ยเป็นเครื่องมือที่อาร์ตชอบใช้มากๆอ่าก็เลยอยากจะให้ทุกคนชาวเทรดเดอร์สามสามห้า Academy หรือว่าเทรดเดอร์มือใหม่ได้รู้จักตัวนี้นั่นก็คือว่า Trailing Stop นั่นเองนะครับ การ Trailing Stop คืออะไรอ่าอันนี้ อันนี้ความจริงเป็นเครื่องมืออาจจะเป็นเครื่องมือที่ทุกคนมองข้ามและเล็กๆมากนะครับสำหรับคนเข้าออเดอร์แล้วส่วนมากลืมอันนี้เป็นเครื่องมือตัวนี้ไปนั่นเองนะครับ ก็มาเรียนรู้กันเลยว่าความหมายของ Trailing Stop คือ Trailing Stop คือคำสั่ง Stop Loss อ่าที่ขยับตามราคาที่ราคาวิ่งไปทางทิศทางที่กำไรโดยอัตโนมัติ หรือว่าที่เราเลื่อนเองก็ได้นั่นเองนะครับพูดง่ายก็คือว่าเป็นการแทนที่ Stop Loss อ่าก็อยู่ที่ว่ามันจะเลื่อนตามราคาที่ล็อกกำไรเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มผลกำไรด้วยด้วยนั่นเอง ก็สมมุติว่าเดี๋ยวอาจจะไปยกตัวอย่างให้นั่นเองนะครับ เรามาเรียนรู้กันก่อนนะครับ ก็คือว่า stop loss ความจริงมันจะเป็น เอส แอล ใช่ไหม ความจริงอ่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวอาร์ตให้ดูสมมติว่าอันเนี้ยเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ไป เราเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปปั๊บ อ่า เอส แอล เราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่าปึ๊บ แต่พอกราฟครับ สมมุติเนี่ยกราฟมันเด้งไปละปึ๊บ อ่า ลงมาขึ้นไป ลงมาอย่างงี้ เกือบจะถึง ที พี ละ อันเนี้ยเขาวิ่งได้ไปประมาณเกือบจะถึง ที พี ละ แต่เรา เอส แอล ยังอยู่ที่นี่ แต่เรากลัวครับ เรากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมา อ่า เราขึ้นไปสมมติว่าอันนี้เขาขึ้นไปประมาณ ห้าร้อย จุด เราจะต้องตั้ง trailing stop ไว้หน้าทุน เข้าใจไหม เนี่ยก็คือ trailing stop ก็คือจาก เอส แอล ตรงเนี้ยเราเลื่อนขึ้นมาข้างบนนี้ อ่า เข้าใจไหมครับ ก็คือความจริง เอส แอล มันอยู่ตรงนี้ เอส แอล อยู่ตรงนี้ ใช่ไหม แต่เราอ่ะ เรากลัวว่าเดี๋ยวราคาสินทรัพย์ตรงเนี้ยที่เราเลือกเทรดเนี่ยครับ มันอาจจะย้อนกลับมาลงถึงหน้าทุนของเรา เอ้ย ถึง อ่า ถึงหน้าที่เราเข้าออเดอร์ ถ้าเป็นอย่างนี้ กลัวเขาอาจจะย้อนกลับมาอย่างนี้ พอเขาขึ้นไปยาวๆอย่างเงี้ย เราก็กลัวว่าเขาเดี๋ยวเขาจะย้อนกลับมาแบบลงมาอย่างนี้เลย ใกล้ๆจะถึง เอส แอล แบบเนี้ย แล้วเงี้ย แล้วเขาจะกลับขึ้นไป อะไรเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ในราคาสินทรัพย์ที่เราเลือกซื้อเลือกขายนะครับ มันอาจจะเป็นแบบนี้ มันอาจทำให้เรา อ่า ขาดทุนได้ ถ้าเราไม่ล็อกกำไร ก็คือ trailing stop ก็เลยมีหน้าที่ล็อกกำไรครับ พอเขาลงมาตรงนี้เห็นไหม พอเขาลงมาตรงนี้เขาจะขึ้นต่อก็จริง แต่เขาขึ้นไปทำกำไรละ ถ้าเราตั้ง ที พี ไกล หนึ่งต่อห้า อย่างเงี้ยถ้าเราจะเข้าออเดอร์ตรงเนี้ยหนึ่งต่อห้าเห็นไหม ที พี มันไกลมากอ่ะแล้วกราฟได้ขึ้นไปละ แล้วอันเนี้ยเขาต้องย่อลงมาเพื่อถ้าเขาจะขึ้นต่อเขาต้องย่อลงมา เพื่อทำแบบนี้ใช้เป็น pattern แบบนี้ใช่ไหมแต่เราก็ต้องดูราคาเขาวิ่งได้ไปละเขาวิ่งไปไกลๆละประมาณ หนึ่งพัน จุด เราต้องล็อกกำไร ห้าร้อย จุดนั่นเองอ่ะสมมติว่าเราล็อกกำไรแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเขาลงมาไม่ถึงตรงเส้น trailing stop เขาก็จะไปต่อ แต่ถ้าเขาลงมาถึง เราก็ยังได้กำไรนั่นเองนะครับ นี่คือหน้าที่ของ trailing stop นั่นเองนะครับ ก็เป็นหน้าที่สำคัญมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยละกันนะครับ เดี๋ยวอาร์ตใช้ตัวอย่างให้เห็นภาพไปเลยอ่ะใช้ backtest แบบอาร์ตเลยอ่ะโอเคอาร์ตขออนุญาตใช้วิธีการเทรดของอาร์ตให้ดูไปเลยละกันนะครับ frame day ของเมื่อวานใช้กราฟแท่งเทียน วันที่หกต้องใช้แท่งเทียนตัวนี้ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้สอนไปในตัวเลยนะว่า Art Setup ของ Art คืออะไรอะแต่เรามาดู อันนี้เขาเบรกมาแล้วนะครับ เขาเบรกมาละ เราก็ต้องไปต่อเราดูก่อน ดูวันต่อไปโอ้เป็นการลงแบบชัดเจนนะ เดี๋ยวเรา run ไปก่อน โอเค อาจจะหาวิธีเข้าออเดอร์ให้ก่อนนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะใช้ trailing stop แบบไหนนะครับ วันที่แท่งเทียนก่อนหน้าเมื่อเมื่อวานเป็นวันที่หกนะครับ เราก็ต้องมาดูแท่งเทียนวันที่เจ็ดตอนแปดโมงนี่ setup ของอาร์ตนะฮะอาร์ตต้องหาแท่งเทียนที่เป็น Price Action นะครับในการเข้าเทรดดูแนวรับแนวเบรกนะครับเรามาดูกันหกเจ็ดแท่งเทียนแปดโมงเช้าเป็นแท่งเป็นแท่งนี้นะครับแปดโมงเช้าโอเคเราก็ต้องตีกรอบในหนึ่งชั่วโมงโอ้โหอันนี้สอนให้แบบนี่เลยนะเนี่ยนี่เป็น setup trade เลยนะอันนี้คือการ backtest นะโอเคแล้วเรามาดู time frame ห้านาทีดูว่าเขาเบรกได้ไหมเราจะเบรกทางไหนเราจะเข้าออเดอร์ทางนั้นยังนะครับยังไม่ confirm นะยังไม่ confirm ยังไม่ confirm ยังไม่ confirm ยัง sideway โอเคนี่ฮะความจริงอาจต้องเข้าออเดอร์ตั้งแต่ นี่ละความจริงนะ พอเขาหลุดออกมาเงี้ยเนี่ย confirm แล้วต้องเข้าออเดอร์ตั้งแต่ตอนนี้ละนะความจริง หนึ่งต่อห้าอ่ะ ทำให้ช้าลงก่อน เพราะเราจะได้เห็นชัดๆว่าเราจะ trailing stop แบบไหนนะครับ โอเค ย้อนกลับมาออเดอร์ไหม อ่ะสมมติว่าอันเนี้ย เขาวิ่งไปแล้วครับนี่นี่คือ เอส แอล นะนี่ตรงนี้คือ เอส แอล อันนี้คือจุดเข้าของเราใช่ไหมแล้วตอนเนี้ยเขาฟ้าละ ที พี ของเราอยู่ข้างบนหนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อห้าอ่าใช่หนึ่งต่อห้านะครับแล้วก็ เอส แอล ของเราครับพอเขาวิ่งไปอย่างเงี้ยเราต้องเลื่อน เอส แอล ของเราตามเนี่ยคือจาก เอส แอล มันก็เปลี่ยนเป็น trailing stop นั่นเองเห็นไหมเนี่ยเราต้องเลื่อนขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม เพื่อว่ากันถ้าเขาให้เขาไม่ย้อนกลับถ้าเขาไม่ย้อนกลับมานั่นเองนะฮะ อ่าเห็นไหมนี่ก็ ที พี ไปละ แต่ว่าถ้าเราใช้ trailing stop ตรงเนี้ย ถ้าเราดัน trailing stop มาตรงเนี้ยเขาอาจเกือบจะแตะ trailing stop ของเราอาจจะเก็บกำไรไปแล้วแล้วก่อนที่เข้า ที พี นั่นเองนะครับ trailing stop มีข้อดีข้อเสียนะครับบางทีเราอาจจะทำเราอาจจะถูกทางเข้าใจไหมเราอาจจะถูกทางแล้วแต่ว่า เขาอาจจะย้อนกลับมาพักตัวแล้วกลับไปต่อในตามทางที่เราเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับนี่ก็คือการใช้ trailing stop นั่นเองนะครับใน อี พี นี้นั่นเองนะครับก็เป็นสั้นๆเนาะสั้นๆ อี พี นี้ก็คือการวิธีการใช้ trailing stop นั่นเองนะครับยังไงก็ ฝากด้วยละกันครับเรียนรู้กันไปนะครับกับ ที ทรี ไฟว์ Academy The Series นั่นเองนะครับใน อี พี นี้ก็คือเกี่ยวกับความหมายของ trailing stop นั่นเองนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมขอให้ทุกคนมีกำไรทุกๆวันครับรักษาเงินในพอร์ตของท่านด้วยละกันนะครับบริหารเงินให้ดีนั่นเองนะครับแล้วเจอกันในคลาสครับผม